สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ จากใจเพื่อนรัก ดาราดังอาลัยเมฆวินัยไม่ต้องห่วงจะดูแลลูกเมียให้ ชื่นชม หนุ่มคงกระพันที่คอยเคียงข้างช่วยเหลือ เมฆวินัย มาตลอดตั้งแต่หนุ่มเมฆเริ่มป่วย และได้ยื่นเงินช่วยเหลือในวันลำบากด้วย โดยล่าสุดเจ้าตัวโพสต์อาลัยเมฆผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุข้อความบอกว่า พี่เมฆทำดีที่สุดแล้ว ไม่ต้องห่วงอะไร หลับให้สบายครับ ที่วินัยไกรบุตรจากหนุ่มคงกระพัน นอกจากนี้ให้สัมภาษณ์กับนายเอนเตอร์เทนเผยตั้งแต่พี่เมฆป่วยยังไม่เป็นอะไรมาก ตนก็คอยทักถามอาการตลอดมีอะไรให้โทรหาพร้อมช่วยเหลือเมื่อได้ทราบข่าวจากภรรยาพี่เมฆก็ตกใจและเสียใจมาก สัปดาห์ที่ผ่านมาพี่เมฆอาการทรุดหนักมากถึงขั้นวิกฤต เข้าห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งสิ่งที่กังวลคือเรื่องครอบครัวเขา ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะดูแลภรรยาและลูกของพี่เมฆเป็นอย่างดี ถ้าพี่เมฆรับรู้ได้อยากบอกว่าหลับให้สบาย ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรพี่เมฆทำดีที่สุดแล้ว ทีมงานข่าวดาราขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ